สวัสดีค่ะ ยามแลงจ้า ฟ้าหลังฝนจ้า ออกไปหากินค่ะทุกคนจ้า ฝนมาจัง นี่ร้านอะไรเนี่ย ร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านอุรุกิ ราเมงเนาะจ้า แถวนี้ก็ของกินหลายอยู่เด้ หลังบ้านนะจ๊ะเนาะ พุ้นนะ ผู้ลางคนนะ แล่นพุ้นนะ ฝนรินนิดนึงค่ะทุกคนจ้า วันนี้ฝนตกค่ะ ออกไปหากินกัน โอ้ย โอ้ย ยังไงก็หัวสากลงหายเลยคุณนะ เสื้อแดงริบแลบริบแลบเลยคุณนะจ๊ะทุกคน บรรยากาศหนาวๆ เหมือนเดิมจ้ะ ยังหนาวอยู่ โอ้ ก็อยู่ที่เบื้องนะ 走れないでしょ ไม่วิ่งลูก 危ない ไป 取って เร็วเร็วเร็ว เจ้าของแล่นหัวสากหัวขวำแล้วมาโทษเป็นอันนี้นะ อันจักรยานมาหั่นนะ ตัวเองวิ่งเนาะ ダメよ นั่งฝนรินอยู่นะลูก มันจะเป็นไข้นะทุกคน บรรยากาศยามแลงมาฝากค่ะ โอ้ เอา ตรงนี้เขาทำอะไรกันนะคะ ทำไมมีแต่วัยรุ่นค่ะทุกคน นี่ จ๋า เป็นคลับหรืออะไรคะเนี่ย เขามาออกกันเนี่ยค่ะ วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะจ๊ะทุกคน นั่นชุดแบบอะไร คืออะไร นะคะ น่าจะสาวๆ เข้ามารออะไรก็ไม่รู้จ้ะ น่าจะเป็นบล็อกแฟนคลับน่าจะเนาะ พวกนี้นะ เป็นแฟนคงแฟนคลับอะไรเนี่ยค่ะทุกคน